บรรยากาศยามมื้อแลง รถคือหลายแท้พี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ โอ้ กลับบ้านรถก็หลายๆ แล้ว รถหลายโพด ขับรถกลับบ้านก็ระมัดระวังกันนะครับเด้อ ระมัดระวังกันแหน่จักหน่อย รถหลาย ตรงเนี้ย ว่า โอ้ หลายครับ กลับบ้านก็ระมัดระวัง ช่วงนี้จะเข้าหน้าเทศกาลไฟฟ้า บรรยากาศยามค่ำคืน รถหลายครับ โอ้ เออ หลายครับแท้รถพี่น้อง รถติด ระมัดระวังเด้อครับ ขับรถในกรุงเทพฯ ผมไปเบิ่งรถช่วงเดินทางเลิกงานกลับวงกลับบ้านกลับห้อง หรือเดินทางใกล้เข้าหน้าเทศกาลแล้ว ปีใหม่นะครับ ก็ระมัดระวังนะครับ การขับขี่รถทุกชนิดให้มีสตินะครับ ฝากไว้ด้วยครับ ใครชอบคลิปนี้ก็กดแชร์ กดไลค์ กดติดตามได้นะครับ บรรยากาศช่วงยามแลง รถหลาย โอเคครับ ไว้แต่นี้นะครับ นะครับเนาะ เป็นตาย้านตรงเนี้ย หลายครับรถ